เฮ้ย เอ็มมาแล้วเอ็ม อุ้ย อุ้ย อุ้ย
หน้าเป็นคนแก่เลยเนาะ
เอออะไรเห็นอุ้ย
ชื่องงเลย
อุ้ยจะขนลุกจริง
แล้วห้องไม่ได้ใหญ่ด้วยนะ
เออ
เพจอะไร
ผีกัด
ทุกคนพยายามตอบ
อุ้ยโอเค ให้ทุกคนแชร์ไปก่อน
มีใครไปกับมึงไหม
ไปตะบอลกูไปตะบอล
อ๋อโอเค
ทุกคน แป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึงนะทุกคนนะ ขอเวลาแชร์แป๊บนึง
วอ
อยู่นี่อยู่นี่ เอาตะบอลมาถือกล้องตะบอลเดี๋ยวผมแชร์แป๊บนึงทุกคนขอเวลาแชร์แป๊บนึงนะทุกคน
มา ถือให้ก่อน เนี่ยคือสภาพบ้านนะไอสัตว์มึงดู
ไอ้บอล
ข้างนอกนะซีดแต่ข้างในนะดูอย่างใหม่
เดี๋ยวปะ เออแต่เพราะว่าสังเกตนะถ้า แบบมันเนี้ยมันไม่มีที่กั้นใช่ไหมมันไม่มีสแลมใช่ไหมพวกแดดฝนอ่ะมันก็สามารถกัดก่อนได้เลียสีทำให้สีซีดแต่ในบ้านคือไม่โดนน้ำไม่โดนอะไรเลย
ทุกคนนะใครที่เพิ่งมาจากไฟเดย์ V6 นะมาตามกันต่อนะทุกคนเดี๋ยวตะบอลกับไอ้นบจะไปแล้วก็อย่าลืมนะวันนี้ฉันสวยนะบอกไว้ก่อน
จ้าสวยที่สุด
วันนี้ฉันสวยนะ
คิ้วหรือสะพานพระราม8
ปิง
ปิง
พอใจป่ะตะบอลพอใจป่ะ ปิงพอใจไหม
นึกว่าสะพานพระราม 8
ปิงมันเกาะอยู่สองตัว นะไปสาไปขุดหามาจากในแหล่งน้ำอย่างตามธรรมชาติไปเจอปิงตัวเท่าควายก็เลยมาแปะไว้อยู่บนคิ้วพอใจยัง
พอใจแล้ว
โอเค
จบใช่ไหม ทุกคนครับ ที่ใครที่เข้ามานะวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมจะไม่เล่นนะครับผมเพราะว่าที่นี่
น่ากลัวจริงนะ
เขาของจริง ตั้งแต่ลุง
บ่นอะไรของเธอ
เขามาคุยกับผมแล้วว่าพวกเองอ่ะกล้าไปไหมถ้าพวกเองกล้าเดี๋ยวข้าจะพามาสุดท้ายลุงก็พามาชี้เป้าแล้วก็ให้เรามาลุย
น่ากลัวจริงนะเนี่ย
สถานการณ์ แล้วลุงบอกว่าที่นี่เจอคดีกันมาเยอะแล้วนะครับผมตั้งแต่ศาลแล้วศาลที่ทุบแล้วก็บ้านแม่ตะเคียนแม่ทรงไทยเนี่ย
โอเคสวัสดีครับสวัสดีลูกเพจทุกท่านนะครับ
สวัสดีลูกเพจทุกท่านนะครับผมฝาก
กดแชร์
ใช่ครับผม
แท็กเพื่อนตามเพื่อนมาก่อนเลย
ใช่เหมือนเดิมนะครับผมขอเวลาไม่มากนะครับขอเวลาแป๊บเดียวนะครับผมนะใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับผมนะแชร์หน้าเฟซเปิดสาธารณะนะครับผมนะใครมีเพื่อนแท็กเพื่อนแฮชแท็กไฮไลท์เพื่อนมารับชมกันเยอะๆสองนะครับใครที่มีกลุ่มรบกวนนิดนึงนะครับแชร์ลงกลุ่มให้ผมทีนะครับกลุ่มสาธารณะกลุ่มผีกลุ่มหลอนๆเนี่ยฝากแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมสามเลยนะครับนะ ผมตอนนี้เพจผีกัดยังไม่มีสปอนเซอร์ยังไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะครับดูอยู่นะผมฝากเพจผีกัดไว้พิจารณาโรงงานโปรโมทโฆษณาด้วยนะครับผมสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดได้ตลอดเวลาตลอด24ชั่วโมงนะครับมีแอดมินคอยตอบให้บริการอยู่นะครับผมนะฝากด้วยฝากเพจผีกัดไว้พิจารณาด้วยนะครับผมค่ำคืนนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ใครที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเพจผีกัดไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวค่ำคืนนี้ผมกับตาบอลกินกระดูกจะพาขึ้นไปข้างบนกันนะว่าเราจะเจออะไรกันบ้างค่ำคืนนี้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ผมทีปะ เป็นเรื่องแล้ว อุ้ย
อะไร
เห็นอยู่เมื่อกี้แล้วก็เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้เขาโผล่หน้ามา
นี่
ตะบอลถ้าไหนซูมได้ผมบอกให้ซูมคือซูมเลยนะ
น่ากลัวว่ะ
นะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตทำงานขออนุญาตขึ้นบ้านนะครับ
ขออนุญาตแล้วครับแม่
ทุกคน ผมฝากอีกนิดนึงนะเพจผีกัดนะครับผมสามารถส่งดวงดาวได้นะถ้าปาร์ตี้ดาวขึ้นแล้วใครอยาก support สามารถส่งดวงดาวได้เลยนะครับดวงดาวแต่ละหนึ่งดวงนะครับผมที่ท่านส่งมาให้ผมจะเก็บไว้ทำบุญนะครับในแต่ละงานบุญนะผมฝากไว้ด้วยนะครับผม เดินต่อตุ๊กแกอยู่ไหนวะ
พี่นพดูตุ๊กแกด้วยนะ
อุ้ยตะบอล
โอ้โห นี่ไง อุ้ย
เฮ้ย
ใครเดินข้างบน
ไม่รู้แต่ที่รู้ว่าตุ๊กแก
ซูมได้ให้ดูได้ไหมไม่ต้องอะ ไม่ต้องซูมหรอกเห็นอยู่
ทางไหนทางมันนะโอ้ยตุ่มเริ่มเป็นจิ้งจกยักษ์
ตัวโอ้โหนี่ดู
โอ้ย
จิ้งจกยักษ์ไอ้มันแอบ
ขนลุกเว้ย ไหนวะ
ยังมีอีกตัวนะดูดีๆนะ
ผมบอกแล้วถ้ามาทีละแบบนี้ต้องดูคาน ทุกคนคิดสภาพนะ
เฮ้ย
ถ้าอุ้ยถึงเดินนะวน
เสียงเดินอยู่นู่น
ทุกคนลองจินตนาการดู บ้านทรงไทย อยู่กลางป่าแล้วต้นไม้ขึ้นทึบอะ ความสูงเป็นยังไง แต่ตอนนี้ดีอะยังโล่งขึ้นเยอะ
แต่ไออีกตัวหนึ่งอะเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้แหละ
อย่ายุ่งกับมันแต่ว่าอย่ายุ่งกับมัน
พี่นพ ผมขนลุกอีกแล้วว่ะทันทีแบบเดินเข้ามาตรงนี้ขนลุกตลอดเลยว่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
นี่
บนไดอ่ะถ้าตามเป็นจริงอ่ะมันต้อง 6ขั้นปะหรืออะไรหรือเลขคู่ก็ไม่รู้นะ
ใช่
ก็ไหว้ขอเข้ามาแล้วบอกเขาก็ได้อัญเชิญเขาก็ได้
โอเค ผมไม่แน่ใจนะว่าโบราณอ่ะเขาสร้างบันไดเลขคู่หรือเลขคี่ที่ไม่ให้ผีลงหรือทุกอย่างนะ
พี่ ไม่ ผมจะบอกให้นะ ส่วนมากอะ บันไดอะถ้าบันไดหักอะส่วนมากบ้านนั้นจะมี เนี่ย
สมัยต้องถามคนเฒ่าคนแก่ทุกคนนะ
ใช่เขาบอกว่าโบราณ ตามโบราณอะถ้าบันไดบ้านหักอะส่วนมากจะไม่ดีนะ
สาธุขออนุญาตนะครับขออนุญาตผีบ้านผีเรือน แม่ตะเคียน แม่ตกน้ำมันนะครับวันนี้ลูกทีมงานมาถ่ายทำรายการนะถ้า มีปฏิกิริยายังไงสามารถ ทำอะไรก็ให้ลูกและทีมงานลูกเพจได้รับรู้ได้เห็นนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับผมนะขอโชคขอลาภด้วยนะแม่นะสาธุ
อุ้ย
ขออนุญาตขึ้นบ้านนะครับ
พอพี่ขึ้นเลย ผมรู้สึกขนลุกว่ะ จริงๆนะ
แม่งยิ่งกว่าไอ้นี่อีก มันยิ่งกว่าทรงไทยที่แบบ ไอ้นั่นอีกนะ ทรงไทยที่แบบแม่ชีอีกนะ
จริง
ถ้าขึ้นไปแล้วเจอคนนั่งอยู่แล้วเนี่ย
คือ แน่ทันทีที่ก้าวขึ้นมา
แกไหวใช่ไหม
ขนลุกเลย
แกมาที่บ้านตะเคียนแล้วแกโอเคใช่ไหม
โอเค เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมีเงาใครยืนอยู่วะ เห็นปะเมื่อกี้เหมือนมีเงาเนี่ยยืนอยู่ไม่โดน
ไม่รู้รู้ น่าจะเห็นด้วย
พูดกับพวกเราก่อนมาว่า แกกลัวเป็นอะไรไง
โอเคเมื่อกี้ในกล้องอะเห็นเป็นเงายืนอยู่เว้ยเหมือนยืนหันหน้าออกกระจกหรือหันหน้าออกประตูไม่รู้อะ
ไปพี่ขึ้นไปดูดีกว่า
เฮ้ย
อุ้ยใครเดินอ่ะ
มีใครเดินละตะบอล
ใครเดินมา
ทุกคน
เดี๋ยวใครเดินตาม
ไม่มีใครเดินนะ ไม่มีใครเดิน ทุกคนครับ
ไปพี่
อันนี้ใช้วิจารณญาณนะ ระหว่างทางขึ้นบ้านกับประตูอ่ะมันตรงกันเห็นไหมถ้าฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าตะบอล
ใช่ ทางผีผ่าน
แล้วประตูทางเข้ากับประตูบันไดลงอ่ะมันตรงกันอุ้ยทางบ้าน
นั่นแหละ
ขออนุญาตนะครับ
ใช่ครับเป็นเสียงเดินครับเราไม่ได้เดินเมื่อกี้เรายืนอยู่นะ
ใครเดินไม่รู้
พี่นพ
ฮะ
ใครเดินตามพี่อ่ะ
ใครเดินตามผมอยู่ข้างหน้าละบอล ข้างหลังไม่มีใคร
ผมยังไม่ได้ก้าวเลย
ไม่มีใครเสียงเดิน
แต่เป็นเสียงเดินตามพี่อ่ะ
เสียงเดินไม่รู้ใคร
เนี่ยทางผีผ่าน
เนี่ยประตูผีกับประตู
เนี่ยผมขนลุกว่ะ
เฮ้ย ไม่มีใคร
เฮ้ยเสียงพี่
เฮ้ยเอ็มเสียงระนาดเสียงระนาดเหรอใครตีดีใจวะ
เสียงดนตรีไทย เสียงดนตรีไทย
ที่นี่ไม่มีวัดแต่เสียงน่าจะดังมาจากห้อง ดนตรีของแม่
เฮ้ยขนลุก
เขาน่าจะชอบ
นี่ เดี๋ยวจะหาไว้นี่ผมขนลุกดูดิ
ขนลุกจริงขนลุกจริง
พี่นพระวังนะ ค่อยๆเดินเพราะอย่านะ
โอ้ยขออนุญาตนะครับ
เพราะบ้านค่อนข้างเก่านะ
โอ้ยตะบอล เขาไหนวะ
อุ้ย
เหี้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเสียประตู
โอ้ยมีใครอยู่ไหมขออนุญาต
มีใครอยู่ไหมเอ้ยใครเดิน
เฮ้ย
ใครเดินนะพี่ข้างนอก
เสียงเดิน เสียงเดิน
เสียงเดินอยู่ตรงนู้น
มาดูเสียงเดิน
ใครเดิน
โอ้ย
แม่ครับขออนุญาตนะ
แล้วห้องมันกระจกแบบเดินอยู่แล้วมาตัดผ่านกระจกเนาะ แม่ครับขออนุญาตนะครับแม่ผีบ้านผีเรือน อันนี้ลูกมาทำงานนะครับถ้า อยากให้บุญไปเกิดหรือได้บุญกุศลนะทำอะไรก็ได้เสียงหรือนิดๆหน่อยๆก็อย่างนี้นะครับแม่นะ
ขอดูห้องดนตรีหน่อยค่ะห้องดนตรีคือห้องไหนครับ
ไหนวะ ห้องไหนห้องแป๊บนึง
ห้องไหนครับห้องดนตรี
เอ็ ม ห้องดนตรีอยู่ห้องไหนวะ
กูอ่ะน่าคิดว่าน่าจะเป็นห้องที่เขามีชุดนั่นแหละแกน่าจะอยู่ในห้องนั้น
เอาจริงดิดูใครดู
ลูกเพจบอกอยากดู
ไปเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ทุกคนช่วยกันแชร์หน่อยเฮ้ยอะไรนะบอล
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ก่อน
ดูเลยวะ
ใครอ่ะ พี่ อุ้ย ฟังดิ เสียงระนาด
เสียงนั้นหน้าใหม่ครับทุกคน
เบาๆนะ
ใส่หูฟังใส่หูฟัง
ลองฟังดีๆเสียงระนาด
ตีกับจังหวะ
ทำเป็นเล่นพี่นพ
ไม่ใช่มันเป็นจริงจริงๆทุกคนตะบอล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมมันเข้ามาในความรู้สึกเว้ยในความคิดอะแม่งเหมือนแบบโหมโลงอะทุกคน
ใครเดิน
ไม่รู้
เสียงระนาด
เสียงเหมือนโหมโลงอะนะหน้าโหมโลงเฮ้ยตะบอลอะไร
เฮ้ยผมได้ยินเสียงเหมือนว่าเสียงเฮ้ย
โอเค เดี๋ยวรอรู้จะเข้าไปรอเอ็มก่อนแล้วค่อยเข้าไปดูกันดีกว่า
เสียงระนาดดังตลอดใช่ครับเราก็ได้ยิน พี่ออกก่อนไหม
ไปดูห้องดูห้องดูทุกคน
พาไปดูตรงนู้นก่อนดีกว่า โอ้โหดูเลยดู
ห้องนี้เขาได้เหรอบอล
ไม่รู้ลองเดินเข้าไปดูดิ
นี่มัดลวด
น่าจะไม่ได้มั้ง อุ๊ย
อะไร วิ่ง เนี่ย มันคาบอะไรผมเห็นตั้งแต่เพจแรกนะบอล
อะไร
เนี่ย
ไม่รู้
มันเหมือนคราบน้ำเหลืองอะทุกคน ขออนุญาตนะครับห้องนี้เหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ใครเดินอะ
ใครเดิน
ตรงนี้
ไม่รู้
เนี่ย เสียงเดินอยู่ข้างหน้า พี่นก
เฮ้ย เหมือนคราบน้ำเหลืองอะนะบอล
เสียงระนาด แป๊บนึง
มันตีมาจากไหนวะ
เสียงระนาด เนี่ย เขาอยากดูห้องดนตรีเหรอเอ้ย
คนแชร์หน่อยแชร์หน่อยทุกคน
ใครอะ
ดูสายสีโคตรเก่าเลย
นี่เหรอ
ใช่ห้องนี้เปล่าวะใช่ห้องนี้ปะ
นี่ไง โอ้โห น่ากลัว
ใช่ห้องนี้ไหมห้องดนตรีเขาอะ
มีเสียงดนตรีเหมือนระนาดหรืออะไรเนี่ยกูไม่รู้ว่านะห้องไหน
น่ากลัวว่ะ
แต่ห้องนี้เปิดประตูทิ้งไว้มีชุดสีชมพูอยู่
ไปเรียนเปิดไปเจอกันไง
เสียงเดินอยู่นะข้างในห้อง
เฮ้ยไม่เคยเดินอยู่เหรอ
เสียงเดินอยู่ข้างใน
ดูที่ว่าจะบอล อะไร เอ็ม
ใครเดินนะ เป็นเสียงเดินอยู่ในห้องนะพี่
เสียงเดินอยู่ อยู่นี่เอ็ม ไหวแล้ว
ไหวไหวไหว ไหวอยู่
มีคนเป็นห่วงแกเพียบเลยแก
เสียงหน้าเอ็ม
พี่ลงเงียบก่อนดิ เสียงระนาด
ระวัง เสียงหน้า
ดังจากห้องนี้
เนี่ยดังมาจากข้างหน้าเราเนี่ย
ดังมาจากห้องนี้คือดังมาจากห้องนี้เลย
ไหวอยู่ผมไหวอยู่
เนี่ย อะไรวะ
นี่ เฮ้ยกูไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวกูมาตั้งนานแล้วนะกูไม่ได้
อะไร อะไรเอ็ม
เสียงประตูเปิด เอางี้ เนี่ยเสียงดนตรีไทยมาจากห้องนี้
ขออนุญาตนะครับแม่
แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงเอางี้ดีกว่า
ไหว้กูด้วย
เหมือนแม่เขาชอบเหมือนแม่เขาชอบแบบ อะไรไทยๆป่ะ900 800ท่านแชร์ครับตนบซื้อชุดให้แม่ใส่ใหม่
โอนตังมาครับ
ถ้าเอาละถ้ามีทุนหรือถูกหวยนะ เอางี้ว่าลองตอนนี้มันเหมือนมีดนตรีไทยใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตลองเปิดดู
ใครอยากซื้อชุดใหม่นะโอนตังมา
เงียบ เงียบเงียบเงียบ
เสียงดนตรีไทย
ดังจากห้องนี้แหละ ดังจากห้องนี้เลยไม่ได้ดังจากห้องไหนเลยทุกคนฮะ เฮ้เราไม่ได้จุดธูปเอางี้ แม่ครับลูกขออนุญาตนะถ้าแม่ชอบดนตรีไทยนะลูกขออนุญาตเปิดนะแม่นะให้แม่ฟังนะ
เอ็มจับได้เหรอวะ
จับได้ เสียงผู้หญิง
เสียงใครวะ
เดี๋ยว ผมเปิดแล้วนะ ขนลุก
ขนลุกว่ะ
ผมอันนี้ผมเปิดเองนะ
อย่าเหยียบนะจับได้เหรอวะเนี่ยนะครับแม่
ถ้าผมขนลุกตั้งแต่ก้าวขึ้นมา บนบ้านแล้ว
จับได้วะ
จับได้
พี่นก
ชุดแม่ไม่เปื่อยเลยนะ ทุกคนนะชุดแม่ไม่มีเปื่อยนะอันนี้เสียงผมเปิดครับผมเปิด
อันนี้สุชุดสวยมากเลยทุกคนเป็นไหมเนี่ย
เพราะว่าตอนเนี้ยตอนแรกเราได้ยินไงว่ามีเสียงดนตรีไทยใช่ไหมผมเลยเปิด
ใช่
ขนลุกอ่ะ
ทุกคนชุดใหม่มากเลย
ชุดแบบร้อนเลย อันนี้ผมเปิดเองนะ แม่ครับถ้าแม่ชอบนะลูกมาเปิดดนตรีไทยให้แม่ฟังแล้วนะ
ไม่มีใครฉุดเลย
เสียงใครวะ
เฮ้ย เฮ้ย เอ็ม
ไป
เฮ้ย
ปล่อย ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ตะบอลไม่รำแล้ว พ่อปู่ หรือว่าแม่ครับทุกคนตะบอลตาแกค้างนะ ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยให้แกรำก่อน
อุ้ยเอ็ม เสียง
นกเสียงใครวะ
เสียงใครไม่รู้
ปล่อยเลยปล่อยเลย ชื่อเหมือนรำถวายให้แม่เลยอะ เสียงใครวะ เสียงใคร พ่อปู่รำไปไอ้นกเดินมางี้ นกเดินมา ปล่อยเขารำถวายให้แม่ก่อน
เอ็มเขาไม่ให้กูออกเดินตามกู
เดี๋ยว ทุกคนตะบอลไม่เคยรำนะเดี๋ยวก่อนนะ น้องมึงโอเคไหม สติ เสียงใครวะ เสียงอะไรวะ จับตะวันไว้ประคอง
ตะวันใช่ตะวันไหมเนี่ย
ตะวันนั่งก่อนเอาแกนั่งก่อนเอาแกนั่งก่อน
ใช่ไหม
เดี๋ยว
ทูบ
ตะวัน
แม่มา
เสียงใครวะ
ไม่ความรู้สึกผมว่าเหมือนมีคนมาจับให้รำ
ใช่เหรอ
เพราะปกติผมไม่เคยรำ
ตะบอล
ปกติผมเป็นคนรำไม่เป็น
ลำให้แม่เฉยเลย ลำแบบ
เหมือนมีคนมาจับมือให้รำอ่ะ
นก ดูดิ รู้ไหมเฉยนะ หันไปมองห้องนู้นดิ แล้วนิ่งๆนะแล้วนิ่งๆนะ เจอไหม
ใครวะ ใครอะ เมื่อกี้ไม่เงาใครยืนอยู่วะ
เสียงใครบอกให้มาหานะแต่บอลนั่งเลยนั่งเลยอย่า
เสียง ตะบอล เสียงให้มาหา
เสียงใครบอกให้มาหาทุกคน
เหมือนบอกให้ไปหาหรืออะไรสักอย่าง
เห็นใช่ไหม มึงไม่เห็นแต่กูเห็นกับลูกเพจ
กู เห็นมีเงาเฉย
ไม่แล้วปกติเหมือนเมื่อกี้เอาจริงๆเหมือนมีคนจับมือให้รำปกติผมรำไม่เป็น
บอกบอลเตรียมเพจเลย
ไอ้บอล
ลุงโอเคใช่ไหมอ่ะค่อยๆยืนค่อยๆยืน
มึงเตรียมเพจรอเลยมึงเตรียมเพจรอเลย
ค่อยๆยืนไหวใช่ไหม
เดี๋ยวจะหาว่าโกหกดูดิ
อ่ะแล้วอันเนี้ยลุงอันเนี้ยผมถามจริง
เอ็ม ใครอะ
เสียงประตู
ผมถามจริง ก่อนมา location เนี้ย ลุงได้จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางหรือยังที่ลุงบอกว่า ตัวลุงอ่ะมีบางสิ่งบางอย่างถ้าเกิดมาบ้านแม่ตะเคียนลุงต้องบอกเขาก่อนบอกเขาที่เรื่อง
ชนกันแล้วว่าครับผม
ชนกันหรือเปล่า
ไม่ได้จุดธูปบอก
แล้วทำไม เสียงใครวะ ไม่รู้ ออกมาก่อนไป ทุกคนนะตะบอลไม่ได้จุดธูปบอกกับตัวเองนะบอกกับบางสิ่งบางอย่างนะคือน่าจะชนกันแต่ผมไม่รู้ว่าใคร
อาจจะชนกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจอ่ะ
มาออกมาก่อน
แต่บอกเลยว่าที่รู้ๆผมรำไม่เป็น
ประตูปิดเหรอ
เสียงใคร
ไม่รู้ใครวะ
เฮียทุกคน เสียงรถที่ไร นี่เสียงดังจากไหนทุกคนเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ใครครับ
เสียงเดิน
เดี๋ยวไม่แป๊บหนึ่ง ผมสแกนก่อนได้ไหม ไม่ผมได้ยินว่ามีคนมากระซิบข้างหูเป็นผู้หญิงฮะ
เสียงใครไม่รู้
เฮ้ยเอ็มอะไรวะเฮ้ย ไอ้นกมึงทำอะไร
กูไม่ได้ทำกูอยู่นี่กูอยู่ตะบน
ว่าผมอยู่นี่
กูอยู่ตะบน
ไอ้ กูรู้แล้วใครทำเฮ้ย
ชุดหล่น
ทุกคนชุดแม่หล่นผมรู้แล้วใครทำ
ชุดหล่น
นี่
เป็นเงาเป็นเงา
ครับ
เก็บได้เหรอวะ
เฮ้ยเก็บเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนผมรู้แล้วชุดแม่หล่น
เดี๋ยวผมเอาไปชุดแม่ไปแขวนก่อนใช่ไหม
เฮ้ยมึงใครอะตะบอลอย่าเพิ่งเข้าไปตะบอลอย่าเพิ่งเข้าไป
ก็ไม่ได้
ตะบอลอย่าเพิ่งเข้าไปเดี๋ยวแป๊บนึง
ใคร
เดี๋ยวทุกคนนะนี่ฮะทำชุดแม่หล่นครับ
อยู่ในห้อง
ดูแล้วอยู่ตรงชุดแม่ด้วยผมบอกก่อนนะ
อุ้ย
แอปผมก็ไม่รู้นะว่ามันติดอย่างนี้ได้ไงเพราะว่าชุดแม่หล่นปุ๊บสแกนไปเจอเลย
ใครไม่รู้แล้ว
อุ้ยมันอยู่มุมนี้เหรอ
ต้องเก็บไหมต้องเก็บไหม
นี่อยู่ตรงชุดแม่เลย
ต้องไปเก็บแล้วเก็บ
เก็บชุดแม่ไหม
เฮ้ยกูไม่กล้าให้เข้าไป
ไปผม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 
ตะบอล
ไปฉาย
ไป ทุกคนหล่นเองเลย
แม่ขออนุญาตนะแม่
ยี่คนลุกอะทุกคน
อุ้ยทุกคน ลงมาได้ไงวะ เอาเอ็ม
หล่นลงมายังไง
มันไม่มีที่แขวน
ไม่มันไม่มีที่แขวนแล้วหล่นลงมา
เอ็มมันไม่มีที่แขวน
เร็วเร็วได้ไหม
มันไม่มีที่แขวนมันแล้วมันติดยังไงวะเนี่ย
เมื่อกี้มันติดยังไง
เดี๋ยวไม่มีที่
มันไม่มีที่แขวนอ๋อนี่เหรอเกี่ยวนี่เหรอ
อยู่นี่เหรอ
ลองใช่ปะ
ไม่มีที่
ใช่ปะนี่เหรอ
อ๋อนี่เหรอ
ทำดีๆทำ
นี่
มันไม่มีตะปูแขวนเอ็ม
ดีๆ ทำดีๆ
เรื่องแค่
ผิด เช็ดแม่ มึงไม่เห็นเหมือนกูเห็น มึงไม่เห็นเหมือนกู มึงไม่เห็นเหมือนกูเห็น มึงไม่เห็นเหมือนกู ไอ้นก
อะไร
หยุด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 ไอ้นกหลบดิ
ฮะ อะไรวะ
โอ้ยเช็ดแม่
อะไร ไม่รู้
อีก เช็ดแม่ น่ากลัว
บอลมันอยู่ไหน
เขายืนมาส่งเขายืนส่งหน้าบ้านเลย
ผมบอกเลยผมไม่อยากหันไปดู
เมื่อกี้ใครแล้วแม่ชุดชมพูละ ชุดชมพู
ยืน หลังมึงเลย
เขามาส่งเหรอ เมื่อกี้ก็เอาชุดไปแฝงแล้วเขามาส่งเหรอ
ไม่เอาเยี่ยมคนลุก
ไอ้ตัวบอล อุ้ย
ผม
ของจริงคน
ไอ้ชิบผมไม่เห็นผมเลยเดินลงมาก่อนไอ้ชิบพวกนี้ไม่ค่อยเห็น
อ่านไปเมื่อกี้เขามาส่ง
ไม่รู้ผมไม่กล้าหันไปมอง
กูเห็นแต่สบายสีชมพูอะ
ไป ทุกคนไป
บอกให้คำเดียวว่าไม่กล้าหันไปมอง
ก่อน มาบ่อยบอลเปิดสวนมาเลย
ไอ้บอลเปิดสวนมาเลย
ตะบอลแกโอเคไหม จุดธูปบอกเขาหน่อยไหม
ได้
เพราะเดี๋ยวยังมีเพจแกอีก
เดี๋ยวออกไปจุดธูป
บอกเขาหน่อยบอกว่าผมอะมาถ่ายรายการที่บ้านแม่ตะเคียนทุกคนนะตาบอลมีครูตาบอลมีครูแต่ว่าไม่ได้บอกกล่าวนะไม่ได้บอกกล่าวนี่ไง
เฮ้ย หน้าใครวะชุดสบายใครวะเอ็ม ชุดสบายใครวะเนี่ย
ดูดิ
ไหน กูไม่เห็น
เขาบอกเขาชุดสบายคือ
ชุดสบายไป
ไหนวะ
ลอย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 
ลอยไปไหนวะ
ลอยไปแล้วเอ็ม
ไปก่อน
ไปก่อน
ไปหายบอลก่อน ทุกคนนะเดี๋ยวผมให้ตาบอลไปจุดธูปบอกครูก่อนนะบอกครูบาอาจารย์แกก่อนนะ เพราะว่า ของแกชนกับของเขานะครับ ขอคนละแชร์นะครับนะขอคนละแชร์ นะ
อาจจะชนแหละเพราะผมไม่ได้บอกด้วย
เดี๋ยวบอกเขาหน่อย อ่ะนบส่งเพจไปหาบอลก่อน เสียงใครวะ เสียงเด็กผู้หญิงอะ มา กูส่งให้ อ่ะตะบอลแกไปจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางเลยปะ
เอ็ม
ฮะ
บอกดูสปอนด้วยเปิดรับสปอนเซอร์อยู่
อ๋อโอเคได้ ไปบอกเจ้าที่เจ้าทางกลางแจ้งก่อนไปทุกคนผมให้ตะวันไปบอกก่อนนะเพราะว่าสำคัญจริงๆนะ คือถ้าเราทำรายการแล้วเรามีครูแบบนี้นะหรือว่ามีอะไรที่เป็นแบบ นับถืออ่ะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาเรียกว่าอธิบายยากนะอ่ะโอเคย้ายครับ ย้ายไปตามต่อที่หน้าเพจของคนป่วนผี Generation 2 นะครับนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์ท่านไหนนะครับที่ดูไลฟ์สดในรายการนี้อยู่นะครับ แล้วก็อยากจะเป็นผู้ร่วมสนับสนุนนะครับ สามารถติดต่อ inbox มาทางเพจได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับนะทางเพจนี้ยังเปิดรับสปอนเซอร์นะครับนะ อยากมีสปอนเซอร์ลงงานในเพจนะครับ เพื่อจะได้มีทุนทรัพย์ ในการเดินทางนะครับผมนะ ฮะแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ส่งดาวเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะ ดาวทุกดวงที่ส่งมานะครับนะบางส่วนเราจะนำไปทำบุญนะครับ บริจาคโลงศพเหมือนกับที่เคยทำกันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ บอกกันเลยนะว่าประวัติอย่างที่ผมเล่าให้ฟังคือ เป็นบ้านที่ทำจากต้นตะเคียนนะฮะแล้วก็จะมี เสาตกน้ำมันอยู่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเสาต้นไหนนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่า เจ้าของนะครับนะที่เคยอยู่ก็อยู่ไม่ได้ ปล่อยเช่าก็อยู่ไม่ได้ แล้วเพราะว่ามี แต่ก่อนเนี้ยพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยฮะเป็นป่าใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเจ้าของอ่ะท่านฝัน ว่ามีผู้ โอเค ฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาบอกว่าช่วยเปิดทางให้ญาติพี่น้องฉันเข้ามาหน่อย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าญาติพี่น้องคืออะไร เจ้าของก็ไม่รู้ว่าญาติพี่น้องคืออะไรนะครับ แต่ทีเนี้ยจริงๆอ่ะกว่าจะตัดต้นไม้ได้นะครับนะ ใช้เวลาร่วมเกือบเดือน แล้วฝันแบบนี้ทุกวัน นะครับ ฝันทุกวันฝันว่ามีคนมาบอกว่าให้ตัดต้นไม้เพื่อเปิดทาง จนตัดสินใจนะครับนะถางโล่งเตียนทั้งหมดเลยเนี่ยเห็นไหมโล่งเตียนเลยนะครับนะอ่ะโอเคครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมนะครับสปอนเซอร์ท่านไหนที่ดูไลฟ์อยู่หรือลูกเพจที่แชร์ไปนะครับนะถึงสปอนเซอร์ท่านไหนก็แล้วแต่ฝากกันกดติดตามแล้วก็ฝากกันเป็นกำลังใจให้ด้วยใครอยากสปอนเซอร์อยากจะร่วมสนับสนุนเพจสามารถติดต่อ inbox มาทางเพจได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับขออนุญาตนะครับไปตามต่อที่ป่วนผี Generation 2 ครับบ๊ายบาย เสียงใครวะไอ้เหี้ย หลอนว่าแม่งเหี้ยอยู่ในป่าแท้ๆนะเนี่ย